อืมโอน
สองมีแค่สองคนใช่ไหมในเซิร์ฟพวกเราอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยสิบสี่เลยเหรอ
ไอเรียนคุย
มาขึ้นมาแล้วมาขึ้นมาแล้ว
ตายหนึ่ง ตาย
ตาย โอ้กูตาย
แตกแตก
ต่างเข้า
อุ้ยตายที่อ่ะ
โอ้โหเล่นเหรียญสาม
ชิสวิป
แค่บ้านไปครับ
เอส พี เค City
โอ้มาเถอะมา
วี เอส วี เอส ตัวหนึ่ง วี เอส วี เอส สามร้อยเก่า
มันเกิดอะไรขึ้นกับโรงเรียนไทยในสมัยนี้มันผิดจากต่างประเทศที่เขาเจริญไปไกลกว่าหมื่นลี้มองกันไปทางไหนก็เจอพอที่ยังคงชอบแดกจนเด็กตั้งข้อสงสัยหายไปไหนเป็นเรื่อง
มันเล่นโพสมันเล่นโพสมันเล่นโพส
มาพัฒนาไม่ใช่ให้มึงนั้นเข้ามาแดก
ใครจะยืนเข้าไปรีของ
มันนาก็ควรศึกษาหน้าที่อย่างแตกฉานเจ็บจังเลยตั้งเก้าอี้ที่นั่งนักเรียนยังไม่มีสิ่งเด็กไม่เคยจะดังไม่อยู่ลำพังก็โดนเขาย่ำยีเรียกเก็บค่าบำรุงเอาไว้ปรับปรุงโรงเรียนตั้งหลายพันเด็กๆก็ได้แต่รอส่วนตัวพอมีรถไปหลายคันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ต้องมาเจอวิชาที่ไม่จำเป็น
ไอ้ไอ้คิงโดน
ที่ยังไม่ใช่
คิงระบาด
แตกแตก
ต้องทนร้อนยืนตากแดดเหมือนอยู่ในหม้อต้มอยากให้มองย้อนที่รถผู้ใหญ่ยังจอดในที่ร่มโดมไม่กันหัวก็ไม่มีเหมือนโรงเรียนในต่างแดนใช้งบไปเลี้ยงครอบครัวโดยที่ไม่กลัวโรงเรียนจะขาดแคลนมันไม่
แตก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 
ใช้เอาไว้หากิน
ปืนปืนปืนของ
ที่เด็กทุกคนนั้นเจอกันจนชินไม่เคยเปลี่ยนแปลงแม้ว่าแกโลกจะหมุนไปกลับเป็นเหล็กในที่ทิ่มแทงอนาคตเด็กไทยเป็นเพียงธุรกิจที่พวกผู้ใหญ่ใช้เอาไว้หากินเป็นความทุจริตที่เด็กทุกคนนั้นเจอกันจนชินไม่เคยเปลี่ยนแปลงแม้ว่าแก
ยืมของเล่นหน่อยดิ
ไปกลับเป็น
เออเอาของเพื่อนหน้าโพสเก็บไว้
ไม่ทันแล้วเพื่อนเก็บเล่นแล้ว
หนังสือที่ปึกหนาได้ใช้ศึกษาไม่ถึงครึ่งเหมือนหมดเรี่ยวแรงจะก้าวขาไม่เห็นราคาต้องยืนอึ้งครึ่งหนึ่งของค่าขนมต้องจมกับอุปกรณ์ที่แพงสรุปโรงเรียนนั้นช่วยอบรมหรือว่าเอาเด็กมาฆ่ามาแกแสดงตัวเป็นนักบุญช่วยคำจุนแค่ต่อหน้าพอรับหลังก็เนรคุณจนผู้ปกครองเขาต่อว่าแต่ถ้ามีคนมาตรวจโรงเรียนก็รีบฟอร์มเซียนทำวางท่ามันกับอาหารที่รสชาติแย่แค่เอาผักชีมาโรยคาใจมันเนิ่นนานห้องน้ำมันคุกไม่มีผิดเมื่อเทียบของเด็กกับของอาจารย์จะให้เหมือนกันคงหมดสิทธิ์ติดป้ายเพื่อเป่าประกาศให้เด็กช่วยกันประหยัดไฟแต่ห้องพักครูไม่โคตรประหลาดเห็นแต่มือถือที่ชาร์จไว้
แตก
ฟังให้ท่องจำและนำไปพัฒนาที่เกรดเป็นเหตุที่เด็กต้องเชื่อฟังยอมเสียสตังค์ไปเรียนพิเศษ
เออกูตาย
สวยอาจารย์ก็อวยเพราะรวยจากการสอนนอกเวลาไอการศึกษาที่
ไม่หมดพี่ยังไม่หมดยังไม่หมด
ไม่คุยเป็นธรรมดา เป็นเพียงธุรกิจที่พวกผู้ใหญ่ใช้เอาไว้หากินเป็นความทุจริตที่เด็กทุกคนนั้นเจอกันจนชินไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ระวังนะ
แกโลกยังหมุนไปกลับเป็นเหล็กในที่ทิ่มแทงอนาคตเด็ก
จะตายโดนเป็นตัวเป็นกูนะ
แตก
โอ้โหเหลือสามสิบเองเออแค่นั้นแหละ
ทุจริตที่เด็กทุกคนนั้น
เก็บดิเก็บดิเก็บดิเก็บปืนก่อน
เปลี่ยนแปลงแม้ว่าแกโลกยังหมุนไปกลับเป็น
โดดมันโดดมันโดด
ที่ทิ่มแทงอนาคตเด็ก
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ไปเลยไปเลยพี่เกไปเลยไปเลยพี่เกไม่ต้องสนใจไปเลยไปเลยพี่เกไปเลยไปเลย
ข้างบนดิข้างบนดิ
หมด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 
ยังไงพี่ตัวพี่ตัว
ของผมเซตหนึ่งนะวนอ่ะ
ไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจุ๊บ